ข้าวผัดสุขภาพพึ่งตนค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ ผักลิดเย็น ไชยา มะละกอ มะระหวาน ยอดมะระหวาน มะเขือเทศ ผักลิดร้อน ฟักทอง ยอดฟักทอง พี่น้องสามารถเตรียมพืชผักที่ท่านมีในบ้าน เอามาประยุกต์ใช้เป็นเมนูนี้ได้เลยค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เอาผักทุกชนิดไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้พี่น้องนำผักทุกชนิดไปลวกพอสุกค่ะ หลังจากลวกเสร็จแล้วนะคะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นให้เตรียมข้าวสวยใส่ภาชนะไว้นะคะ พอหั่นผักทุกชนิดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำมาคลุกกับข้าวสวยในภาชนะนี้นะคะ โรยด้วยเกลือพอประมาณค่ะ คลุกกับข้าวสวยในภาชนะ หลังจากนั้นชิมรสนะคะ รสชาติดีทีเดียวค่ะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะพี่น้อง เห็นไหมคะว่าในยุคอย่างนี้เราสามารถทำอาหารง่ายๆ และที่สำคัญนะคะ มีประโยชน์มากมาย นอกจากธาตุอาหารต่างๆแล้ว พืชผักที่เราใช้นะคะ มีทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็น ใช้ปรับสมดุลร่างกายของเราได้ดีทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ เหมาะกับผู้ดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากค่ะ นั่นก็คือไม่มีน้ำมันนะคะ นอกจากพืชผักที่เรากล่าวมานี้นะคะ พี่น้องประยุกต์เอามาทำได้หลากหลายทีเดียวค่ะ จากพืชผักที่บ้านที่เรามีนะคะ